อ้าวสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube และชาวสีสมทุกๆคนครับ มื้อนี้มาเบิง L3218SP ครับ มื้อนี้น้องต้นน้ำเพิ่น มาไถเองเลยครับ เพิ่นมาไถรับจ้างครับประมาณ5 ไร่มื้อนี้ โอ้ นี่ครับแน่ยกมือโป่ง สุดยอดอีหลีครับน้องต้นน้ำ มื้อนี้ โอ้ สุดจัดประหลัดบอกครับนี่ครับผลงานของน้องต้นน้ำครับฝีมือครับ โอ้ก่อนขี่ไถ L3218SP ครับเป็นใส่ผานหา โอ้ก่อนขี่ไถนี่ไถละเอียดไถงามดีครับ ถือว่าผ่านครับ สมรรถนะของคูโบต้า L3218SP ครับ โอ้ นี่ครับ ผู้ใหญ่ไถได้เด็กน้อยก็ไถเป็นคือกันครับ โอ้ ถือว่าผ่านครับ ฝีมือฝีมือครับ เอา ถือว่า สุดยอดครับสุดยอด โอ้ นี่ครับเป็น ไถเก็บหัวมุมก่อนครับ ถือว่ามีเทคนิคในการ ไถนาครับ ในการเก็บหัวมุมครับ โอ้ นี่ครับ กันเป็นแปลงหน้าที่เพิ่นปรับหน้าใหม่นะครับหญ้าก็สิบ่ค่อยมีการไถนะครับมันก็ค่อนข้างจะเป็นละเอียดดีครับก่อนไถบ่ใหญ่ครับหญ้าบ่มี มันก็สิเป็นลักษณะแบบนี้ครับ โอ้แต่ว่า ไถนี่งามครับก่อนที่ไถบ่ใหญ่ ครับ กำลังพอดี ละเอียด โอ้สุดยอดครับ นี่ครับผ่านหาครับ L3218SP ครับ อ้าว โอ้ นี่ครับน้องต้นน้ำ โอ้ ฝีมือฝีมือครับ น้องต้นน้ำอยู่ปอไหนครับ
ป.6ครับ
อยู่ป.6แล้ว
ครับ
โอ้สิเปิดเรียนเมื่อไดครับ
เรียน17 พฤษภาครับ
17 พฤษภา
ครับผม
โอ้แต่ว่ามารับจ้างก่อน
ครับผม
หาเงิน
ครับ
โอ
หาเงินโรงเรียนครับ
้ หาเงินไปโรงเรียน
ครับ
แน่นอนดีๆครับสุดยอดครับ โอ้ ยกโป้ยกโป้นะครับ นี่ครับ ครับขับรถไถมาไหนจากมือแล้วครับ
ก็ เดือนหนึ่งแล้ว
ได้เดือนหนึ่ง โอ้เดือนหนึ่งไถได้ เป็นปานนี้ถือว่าโอ้สุดยอดครับ โอ้ แน่นอนครับ นี่ครับเบิ่งครับ รุ่นคูโบต้า L3218SP ครับ โอ้ นี่ครับนี่เกียร์ครับเกียร์เดินหน้าถอยหลังครับ เกียร์เดินหน้าถอยหลัง เดินหน้าถอยหลังบ่ต้องเหยียบ ไปบ่ต้องหยุดรถครับ
เหยียบ
แต่ว่าต้องเหยียบคลัตช์ครับ ต้องเหยียบคลัตช์ก่อนนี่คลัตช์ครับคลัตช์ แต่ว่ารถไหลรถเดินหน้ายังบ่ทันได้หยุดรถก็เหยียบคลัตช์ใส่เกียร์ได้ครับ เกียร์นี่ก็เป็นเกียร์ กระต่ายครับเกียร์เต่าครับ อันนี้จะเป็นเกียร์หลักครับ1 2 3 4นะครับ เดินหน้าถอยหลัง8เกียร์ครับ
อันนี้ใส่
คือเกียร์กระต่าย4เกียร์เกียร์ เต่า4เกียร์ครับรวมเป็น8ครับ โอ้ นี่ครับรุ่นใหม่ครับ ยางครับเบิ่งยางเพิ่นใส่ยางโอตานิครับ อ๋อขอบตัวไหนนอนี่เบิ่งกัน โอ้มันใส่ขอบ ยาง 11.2 นะครับ ขอบ24ครับ ยางหลังครับ มาเบิ่งยางหน้าครับ ยางหน้า เพิ่นใส่ขนาด 7ครับ ขอบ16ครับ นี่ยางของ L3218SP ครับ